อ๋อ นี่ร้านปิดเหรอ
ถ้างั้นพวกเรากลับกันเถอะนะ
ไม่อ่ะ
สวัสดีเด็กๆพวกเธอคงจะเสียใจมากที่ร้านของเล่นปิดแบบนี้สินะ
อ๋อ
ค่ะแต่ว่าคุณลุงเป็นใครไม่ทราบเหรอคะ
ลุงนะเป็นรถส่งของที่อยู่เมืองใกล้ๆนี่แหละลุงก็ลืมไปเหมือนกันว่าร้านของเล่นปิดวันนี้ ถ้าพวกเธออยากได้ของเล่นกันจริงๆมาดูในรถลุงก่อนก็ได้นะ
จริงเหรอครับ
จริงสิ นี่ไงอืมอึ๊บแอะอ่า
ว้าว
มีของเล่นเต็มรถเลยนะครับ
อยากจะเล่นอะไรก็เลือกหยิบเอาได้เลยนะเด็กๆ
<laughs> ป่านนี้เด็กๆคงจะเลือกของเล่นกันได้แล้วเฮ้ออะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นนะนั่น
คุณลุงจะทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้นะเด็กๆ
ช่วยพวกเราด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะบอกให้หยุดไงเล่า
ช่วยพวกเราด้วย
เหตุฉุกเฉินเหตุฉุกเฉิน
มีอะไรเหรอจิน
ฉันได้รับรายงานจากปู่มัสตี้ว่าทรัคเอ็กซ์ลักพาตัวเด็กไปสามคนเขาปลอมตัวเป็นรถของเล่นมุ่งหน้าไปทางกังหันลมโดยมีเด็กๆอยู่ในนั้นสมาชิกทุกคนรีบไปช่วยเด็กๆนะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
โอ้โอ้รถมาโน่นแล้วไง เฮ้ยโอ้อะไรเนะ เฮ้ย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 
จะเฮ้ยอะไรกันเนี้ยรถผ่านไม่ได้เหรอเห็นทีต้องไปทางขวาแล้วมั้ง
โอ้ยได้ผล ถนนเส้นนั้นต้องเข้าทางอุโมงค์ไป ทีมกู้ภัยจะได้ตามไปทันยังไงล่ะเออ ฉันอยู่นี่
คุณปู่มัสตี้
โพลี่ทรัคเอ็กซ์มุ่งหน้าไปทางอุโมงค์แล้วเราต้องรีบหน่อยนะ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณปู่มัสตี้เฮลี่รีบไปเร็วเข้าไปดักทรัคเอ็กซ์เอาไว้ก่อนนะ
เข้าใจแล้ว
ทางนั้นทุกคนอย่าให้เขาลงอุโมงค์ไปได้นะไปทางลัดกันเถอะ
เข้าใจแล้ว
เฮ้ยนั่นไงแล้วแบบนี้ถึงได้ชื่อว่า Truck X โพลี่ฉันเจอรถ Truck X ที่ว่าแล้วกำลังมุ่งหน้าไปทางอุโมงค์นะ
เข้าใจแล้วเราเกือบไปถึงแล้ว เร็วเข้า ย่า เด็กๆอยู่บนรถคันนั้นน่ะพวกเราต้องระวังให้มากนะถ้างั้นเริ่มกันเลย
เข้าใจแล้ว
ช่วยพวกเราด้วย
เข้าใจแล้ว เฮ้ยจ้า เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะหยุดนะทรัคเอ็กซ์แกเป็นใครนะ ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะไม่มีทางซะละ เชอะ เฮ้ย
หยุดนะ
ฮะพวกแกเป็นใครกันแน่เนี่ย
เราเป็นทีมกู้ภัยจากรูมเทายังไงเราก็ไม่ยอมทางที่ดีจอดซะดีกว่านะ
คิดว่าฉันจะจอดง่ายๆงั้นเหรอ หลบไปให้พ้นนะเฮ้ย บอกให้หลบไงไม่งั้นฉันจะชนพวกนายจริงๆนะ
ไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเออ เอียดเอียดเลยเอียดเลยเอียด เอียด เฮ้ยบ้าที่สุดเลย
ทรัคเอ็กซ์นายถูกจับข้อหาลักพาตัวเด็กๆ
เฮ้ย เด็กๆไม่เป็นไรนะ
พวกเราเกือบต้องเสียเด็กๆไปจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้วปู่มัสตี้ขึ้นรับรางวัลกล้าหาญเมื่อนานมาแล้วเขาเคยรับไปครั้งแรกจากตอนกั้นเขื่อนไม่ให้พังลงมาได้
ว้าวที่คุณปู่เล่าเป็นความจริงเหรอเนี่ย
เห็นไหมคุณปู่ของฉันน่ะเป็นฮีโร่ตัวจริง
คุณปู่เก่งที่สุดในโลก
ในโลกเลย
ปู่ชักจะอายแล้วนะเนี่ย เห็นไหมว่าปู่ยังไม่แก่สักหน่อย
เกิดอะไรขึ้นกับป้ายนี้ ฮะ แล้วของพวกนี้คืออะไร
หยุดนะหยุดนะ จ้างให้ก็จับไม่ทัน มองไม่ชัดเลยแฮะ นี่ จวิบ โอ้โหโอ้โหสุดยอดแล้ว อ๋อช่วยด้วยบักกี้
เอ้ยมาร์ค เฮ้ย เฮ้ย
ว้าย มานี่มาเจ้ากวางน้อยแกอยู่ไหน
นายพรานในบรูมสทาวน์ทำให้ฉันโมโหมากเลยอ่ะ
อืมต้องระวังหน่อยพวกนั้นตามล่าฉัน
ถ้าหาเขาเจอแล้วก็ฉันจะสั่งสอนเขาสักหน่อย
ใครก็ได้ช่วยเธอ เฮ้ยเขายังชั่วเธอไม่ใช่หนึ่งในพวกเขาใช่ไหม
หมายความว่าไงผมเป็นหนึ่งในทีมกู้ภัยนะคุณได้รับอนุญาตให้เข้ามาในเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วเหรอ
ฮะฉันเหรออ๋อฉันแค่มาส่งของเท่านั้นแต่แล้วฉันก็เจอกับคนที่น่าสงสัยมากๆเลยด้วย
คนที่น่าสงสัยเหรอฟังนะพวกเขาดูเหมือนนายพรานหรือเปล่า
ไม่รู้สิไม่แน่ใจว่าพวกเขาดูเป็นยังไงนะแต่พวกเขาพยายามลากฉันออกจากตะข่ายยักษ์ในเขตอนุรักษ์
ว้าวช่วยบรรยายลักษณะของผู้ชายพวกนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหม
เออขอคิดก่อนมีอยู่สองคนน่ะตาเหมือนลูกปัดเป็นพาหนะสำหรับปีนเขานะ
น่ากลัวจังเลยอ่ะเฮ้ย ฮะ สัญญาณอะไรล่ะเนี่ย
จินจัดการเลย
เรามีเหตุฉุกเฉินฉันได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากภาคพื้นตะวันตก มีคนที่นั่นต้องการความช่วยเหลือจากเราฉันจะส่งพวกคุณไปช่วยเหลือพวกคุณช่วยไปดูหน่อยได้ไหม
ไม่มีปัญหาเราจะตรงไปที่นั่นเลย
ฮะ ทุกคนเร็วเข้าอยู่ทางนี้พวกเขาอยู่ด้านล่างของหน้าผา
ฉันจะลงไปกับเฮลลี่ดูว่าพวกเขาเป็นไงบ้างพวกนายรอนี่นะ
ได้
พร้อมนะ
ไปเลย
ฮึบ เฮ้ย
ดูเหมือนพวกเขาไม่ขยับเลยใช่ไหม
ใช่เร่งมือเข้าเถอะ
ฮะพวกเขาเองเหรอ
มีคันหนึ่งสีเหลืองเงาวับคิดว่าน่าจะเป็นรถพ่วง ส่วนอีกคันดูหยาบคายคันสีส้มมีสีแดงด้านบนโอ้ใช่ใช่เขามียางสำรองอยู่ด้านหลังด้วย
โพลี่เดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอ
ระวังด้วยผมว่าคนพวกนี้อาจเป็นนายพรานนะ
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ
ลักษณะของพวกเขาตรงกับสิ่งที่ผู้ชายที่ผมเจอในป่าเล่าให้ฟังนะ
อ๋อ
ดูนั่นสิอาจมีหลักฐานบนตัวพวกเขาก็ได้
โอ้กับดัก
ว่าแล้วว่าต้องเป็นพวกเขาแน่อย่าปล่อยไปนะคนที่ผมเจอบอกว่าพวกเขาอันตรายมากและมีดวงตาเหมือนลูกปัด
ถึงพวกเขาจะอันตรายเราก็ยังต้องช่วยพวกเขาออกมาจากผานี่ช่วยบอกแอมเบอร์กับรอยให้เตรียมรับมือเอาไว้ด้วย
เฮ้ยก็ได้
เรียบร้อยแล้วลงมือเลยรอย
ได้เลย
ฉันบอกพวกนายไปตั้งกี่ครั้งแล้วเราไม่รู้ว่าพวกนายกำลังพูดเรื่องอะไรอ่ะโถ่เอ้ย
นั่นยากที่จะเชื่อนะเราเจอรังที่มีแต่กับดักบนตัวพวกคุณ
เราเจอกับดักพวกนี้กระจายไปทั่วเขตอนุรักษ์สัตว์ป่า
เสียเวลาจริงๆเลยเฮ้ยโทษนะเราต้องยืนยันอัตลักษณ์ของพวกคุณก่อนที่เราจะปล่อยพวกคุณสองคนไปเนี่ย
ใช่เดี๋ยวนะจนกว่าเราจะแน่ใจคงใช้เวลาไม่นานหรอก
โพลี่ฉันได้รับข้อมูลยืนยันแล้ว ที่พวกเขาพูดน่ะเป็นเรื่องจริง
เฮ้ยไม่มีทางหรอก
รับทราบ
เป็นไปไม่ได้โกหกแล้วพวกเขาตบตาพวกเรา
ไม่เป็นไรเฮลี่ทุกคนถูกตรวจสอบแล้วและพวกเขาก็ไม่ใช่นายพราน
เราเองพิสูจน์ได้นะถ้าพวกนายไม่เชื่อเราจริงๆอ่ะ
ใช่ปล่อยเราไปเถอะที่นี่มันอึดอัดมากเลย ได้ก็หวังว่าพวกนายจะเชื่อเรานะ เราคือ
ทีมกู้ภัย
บนภูเขาฉันมาร์ค
และฉันบักกี้
ผมเชื่อพวกคุณแล้วล่ะ
เขาทำให้เราตกลงมาเขานับเป็นข่าวร้ายงั้นเหรองั้นฉันก็ไม่ชอบความคิดที่เขาแอบซุ่มอยู่ในเมืองเลย
จริงด้วยเขาเป็นคนที่พวกนายต้องจับตาดูเอาไว้ปัญหาก็คือเขาคาดเดาไม่ได้และยากที่จะตามเขาทัน
ขอร้องละว่าไม่ต้องรู้สึกแย่กับเรื่องเข้าใจผิดหรอกเราเองก็ถูกเขาหลอกเหมือนกัน
โอ้ยผมนี่บื้อจริงเจอเขาแล้วแท้ๆยังปล่อยให้เขาหนีไปได้แต่ว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกคราวหน้าฉันจะจับนายให้ได้เจ้านายพราน
ฉันว่าฉันเพิ่งทำยางรั่วนะ มีอะไรเหรอจิน
โฮลี่แล้วก็มาร์คฉันเพิ่งได้รับโทรศัพท์สเตซี่คิดว่าเธอเห็นนายพรานที่ปั๊มน้ำมันตอนนี้
ถ้าเป็นนายพรานจริงเขาต้องย้อนกลับไปที่เขตอนุรักษ์สัตว์ป่านะ
เอาละงั้นเราเริ่มค้นหาในป่ากันเลยโทรหาเราได้เลยถ้านายต้องการอะไรตกลงไหมมาร์ค
ได้ขอบใจโพลี่ การทำงานร่วมกันอาจดีก็ได้นะ
แต่เราจำเป็นต้องทำเหรอนายพรานมาที่นี่ได้ทุกเมื่อทำไมเราไม่รอที่นี่และพอเราเห็นเขาก็เท่ากับสองรุมหนึ่ง
นั่นนายพรานนะอย่าลืมเราไม่รู้หรอกว่าเขามีแผนอะไรบ้าง
เราจึงควรรอที่นี่ไงหมอนั่นต้องประหลาดใจ เฮลลี่เห็นอะไรบ้างไหม
ฮะยังเลยเหรอเขาอยู่นั่นโพลี่นายพรานเพิ่งเข้าไปในป่า
จับตาดูเขาเอาไว้นะเดี๋ยวเราไป นายพรานหยุดเดี๋ยวนี้
อ๋อเหรอได้แป๊บนะนี่แหละที่ฉันหมายถึงเอาได้ไปกินซะ
ระวังนะทุกคน รอยเป็นอะไรไหม
ไม่ต้องห่วงเราจัดการนายพรานซะ
ตกลงเฮลลี่อยู่กับฉันนะ
ได้เลย
หยุดนะนายพราน
เจ้าตัวน่ารำคาญ
ยอมแพ้ซะเถอะทีมกู้ภัยภูเขาก็ตามล่านาย
สองคนนั่นนะเหรอฉันจัดการพวกมันไปแล้วแบบนี้ไงนี่
โพลี่ระวังข้างหน้าเป็นหน้าผา
ฮะเฮ้ย อยู่นิ่งๆฉันจะดึงนายขึ้นมา ปลอดภัยหายห่วง
โพลี่นายปลอดภัยแล้ว
ใช่ขอบใจนะบักกี้
ถ้าไม่ได้คุณโพลี่ต้องเดือดร้อนแน่ๆเลยอ่ะ
นายช่วยชีวิตฉันขอบคุณ
ไม่มี
ไม่มีปัญหา
แล้วจะเอาไงต่อดีล่ะรอยกับแอมเบอร์กำลังแย่ส่วนนายพรานก็หนีไปได้
ใช่เราอาจรู้ว่านายพรานอยู่ที่ไหน
อ๋อแล้วทำไมไม่บอกเราล่ะ
ตอนนั้นเราคิดว่าจะจัดการเรื่องนี้กับนายพรานเองได้นะ
ใช่เราไม่คาดคิดว่าพวกนายจะต้องมาเจออันตรายนะ
ดูเหมือนผมจะคิดถูกนะ
เฮลลี่ทุกอย่างเรียบร้อยดีอีกอย่างพวกนายรู้ว่านายพรานอยู่ไหนงั้นก็ไปจับเขาเลยอืมไปกันเลยมาร่วมมือกันจัดการเรื่องนี้ให้จบ เยอะ ที่นี่ละ
ฉันว่าเขายังไม่กลับมานะ
จะแน่ใจได้ยังไงจะทำให้ดู เราติดตั้งเซ็นเซอร์เอาไว้ในถ้ำ
วิธีนั้นทำให้รู้ว่านายพรานกลับมาหรือยัง
อ๋อไฮเทคจัง ฮะ นายพรานกำลังมาทุกคนเตรียมพร้อมไว้
ได้
เอาเลยโพลี่
นายพราน
ไง นั่นใคร ไหนแกอยู่ไหน
ข้างหลังนายไง ยอมแพ้ซะเถอะนายพราน อย่าคิดหนีเลย
ปล่อยฉันนะ
ไม่เจอกันสักนานนะนายพราน
นายทำร้ายสัตว์ที่บริสุทธิ์ไม่คิดว่านายจะจิตใจต่ำช้าขนาดนี้
คิดหรือว่าพวกนายจะรั้งฉันได้ด้วยเชือกง่อยๆแบบเนี้ย
เยอะง่าย
ทุกคนมาร์คบักกี้โพลี่อดทนไว้
ไม่ต้องห่วงเราหรอกไปหาตัวนายพรานเร็ว
พวกนั้นคิดว่าจะจับฉันได้แต่ก็ทำไม่ได้หรอก
มั่นใจนัก ได้หมดโชคแล้วเพื่อน
และความอดทนของพวกเราด้วยรอยแอมเบอร์มาได้จังหวะพอดีเลย
ไปให้พ้นซะ มาเร็วสิพวกนายไม่รู้ว่าเล่นอยู่กับใครนะ จะอุ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งสิ
ทำไมไม่ยอมแพ้ซะล่ะแบบนี้นายหนีได้ไม่ไกลหรอกนะ
เฮ้ยอยากลองดีใช่ไหม หยุดนะ
หยุดนะนายพราน
ช่วยด้วย
ดูเหมือนนายพรานจะติดกับที่ตัวเองวาง
ล้อหลังฉันติดอยู่ช่วยฉันออกไปทีสิ
เอาไว้
อ่ะลิฟตี้ลองหาโอกาสไปพบปะกับเพื่อนใหม่ๆสิ
เพื่อนใหม่เหรอผมยังไม่มีความมั่นใจที่จะไปหาเพื่อนใหม่เลยผมไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะชอบผมมากไหมแล้วถ้ามันกลายเป็นว่าพวกเขาไม่ชอบผมขึ้นมาล่ะ
เฮ้ยไม่เอานะทุกคนในบูมสทาวน์น่ะนิสัยดีนะเธอจะต้องเข้ากับพวกเขาได้แน่นะ
คุณคิดอย่างนั้นเหรอ
แน่นอน
งั้นจะไปหาเพื่อนใหม่ได้ที่ไหนอ่ะ ฮะฮะเพื่อนฉันต้องไปหา เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยจะทำแบบนี้กับฉันใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย แล้วทำไมพวกเขาถึงทะเลาะกันฉันไม่อยากมีเพื่อนที่ชอบทะเลาะหรอก
โอ้
รีบหนีกันเถอะ
หยุดนะหยุดนะ
หยุด
เลย
เข้าไปข้างในกันแล้วเร็ว
ฉันจะต้องจัดการพวกนายให้ได้จะไปอุ้ยอุ้ยถ้านายไม่ออกมาตอนนี้ที่นี่จะต้องพังพินาศ
ฉันไม่คิดว่าฉันอยากได้เพื่อนที่น่ากลัวเลย
ออกมานะ
จับฉันไม่ได้หรอก
หมดเวลาแล้ว นี่มันไม่สนุกเลยฉันเบื่อที่ต้องเป็นผู้ร้ายแล้วนะจะบอกให้
มาโอ้ เราจะทำให้ทุกอย่างมันพังหมดนะ พวกนายก็รู้ดีนี่นะ
เราขอโทษครับ
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาแบบน่ากลัวแล้วไม่เอา
เอาเอาเฮ้ยกลับมาก่อนดิฉันต้องการให้นายช่วย
คุณตัวใหญ่น่ากลัวจะตายไป
อ๋อคือที่จริงแล้วฉันก็แค่เล่นกับเพื่อนๆน่ะนะพวกเขาคิดว่าฉันเป็นตัวร้ายใจดี
ตัวร้ายใจดีอย่างนั้นเหรอฮะ เฮ้ยไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไร
แม็กซ์คือชื่อของฉันแล้ว
เออผมชื่อลิฟตี้แล้วเออคุณไปติดอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
คือแบบเรื่องมันยาวนะเพื่อนมันก็เริ่มจากเช้าวันนี้ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ท่าเรือฉันเห็นก้อนหินหน้าตาตลกตลกอยู่ ด้วยเหตุผลนี้ทำให้ฉันนึกถึงเกมที่เล่นกับเพื่อนๆเมื่อตอนบ่ายและฉันก็อยากจะรู้ว่าจะพอดีกับมันได้ไหม แล้วฉันก็รู้ว่าฉันเป็นไปไม่ได้
ผมคิดว่าคุณเป็นคนตลกนะครับ
เอองั้นเหรอดีจังดีใจที่ได้รู้จักนายนะเออแต่ว่าตอนเนี้ยนายต้องช่วยฉันออกไปก่อนสิ
โอ้ได้ครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาคุณออกจากตรงนั้นเองฮึบเยอะเยอะจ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 ะทำไมเจ้านี่ไม่ขยับเลย
โอ้สหายลิฟตี้ขอโทษนะแต่ว่าช่วยโทรแจ้งทีมกู้ภัยให้หน่อยได้ไหม
ครับทีมกู้ภัยทำไมผมไม่แจ้งพวกเขาเล่าโอ้ยคุณอย่าเพิ่งไปไหนนะผมจะไปโทรก่อนแล้วจะกลับมาช่วยนะครับ
ทุกคนพร้อมนะ เอาละมาลองกัน หนึ่ง สอง ดึงเลยพวก
แข็งใจอีกนิดนึงนะ
ได้เลย
แฮร์รี่คราวนี้ดึงแรงๆเลยจะลองดูและหนึ่งสองสองดึง
จะออกมาเลย
ตกลง
สุดยอดไปเลย
เรียบร้อย แม็กซ์ สัญญานะว่าคุณจะไม่ลองทำแบบนั้นอีก
ใช่ถ้าลิฟตี้ไม่ผ่านมาทางนี้คุณคงจะติดอยู่อีกนานเลย
ใช่ฉันไม่คิดว่าจะทำผิดพลาดอีกครั้งขอบใจนะทุกคนแล้วก็ขอบใจลิฟตี้ด้วย
ผมน่ะยินดีจะช่วยเหลือใครก็ได้นะครับพอลลี่ผมอาจจะกล้าพอที่จะหาเพื่อนใหม่แล้วล่ะแล้วก่อนหน้านี้ผมไม่กล้าตัดสินว่าพวกเขาเป็นยังไงไม่กล้าแม้แต่จะคุยด้วย
ใช่ถ้านายเปิดใจในทุกๆเรื่องแล้วนายอาจจะเจอเพื่อนใหม่ๆนะ
และหลังจากคืนนี้ทุกคนในบรูมสทาวน์อาจจะเป็นเพื่อนใหม่ของนายก็ได้นะ
หมายความว่ายังไงอะ
เดี๋ยวก็รู้
<laughs>